ขึ้นทะเบียนว่างงานผ่านออนไลน์จะได้รับเงินเมื่อไหร่นะครับ จากคลิปวิดีโอนะครับที่ผมขึ้นทะเบียนว่างงานผ่านออนไลน์นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับรู้นะครับ แล้วก็นำไปขึ้นทะเบียนนะครับออนไลน์นะครับ ขึ้นทะเบียนว่างงานออนไลน์ด้วยตัวเองนะครับ กันแบบง่ายๆ โดยไม่จำเป็นจะต้องไปที่ประกันสังคมนะครับ โดยช่วงโดยเฉพาะช่วงนี้โควิดระบาดนะ การงดรวมกลุ่มนะครับ จะดีที่สุด เพราะนั้นขึ้นออนไลน์ง่ายๆที่บ้านก็ได้รับเงินเยียวยาแล้วนะครับ แต่แน่นอนพอขึ้นไปแล้วทุกคนขึ้นทะเบียนออนไลน์เป็นเรียบร้อยแล้ว ทุกคนกลับมาถามนะครับในคอมเมนต์นะในคลิปวิดีโอดังกล่าวว่า เฮ้ย ขึ้นออนไลน์แล้วแต่ทำไม ยังไม่ได้รับเงิน พี่ได้รับเงินเมื่อไหร่นะครับ ปรากฏว่าณช่วงเวลานั้นเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้รับเงินนะครับ จน จนล่วงเลยมานะครับ ประมาณวันที่แปดนะครับ เดือนสี่นะ วันที่แปดเดือนสี่นะครับ เงินเข้านะครับ มีการอนุมัติจ่ายเงินนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยว เดี๋ยวดูในสไลด์นะครับ สไลด์มี ก็ได้รับเงิน ปรากฏว่าได้รับเงินหลังจากนั้นมาประมาณ สามสิบ สามสิบห้า วันโดยประมาณนะครับ หลังจากที่ลงทะเบียนนะครับ ยื่นขอเงินชดเชยนะครับ กรณีว่างงานไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะ ปรากฏว่าเออ มันได้จริงๆนะครับ ได้จริงๆนะ แม้สถานะจะบอกว่ากำลังอยู่ในขนาดตรวจสอบอะไรเงี้ย แต่พอถึงรอบมันก็ได้นะครับ อาจจะต้องรอหน่อยนะครับ หลายท่านอาจจะต้องรอหน่อย เรามาดูกันนะครับ ของผมเป็นยังไงบ้าง รอบก่อนเนี่ยนะครับ การใช้หน้าประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทนนะครับ นะครับ ที่เป็นประวัติที่บอกว่าคุณเขาจะจ่ายเงินสมทบนะครับ วันที่จ่ายเท่าไหร่นะ วันที่แจ้งเท่าไหร่นะครับ เป็นหน้านะครับ หน้าสิทธิประโยชน์ที่เราใช้งานนะ อย่างเช่นเจ็บป่วยประกัน เจ็บป่วยทันตกรรมนะครับ ก็มีอยู่ในนี้ ว่างงานมันก็จะมาโผล่อยู่ในหน้านี้นั่นเองนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผม หน้านี้ผมแคปมาจากตัวคลิปเก่านะ คลิปเก่า ปัจจุบันมันจะเปลี่ยน เปลี่ยนการวางข้อมูลนิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่แตกต่างกันนะครับ สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้นะครับ ผมทำคลิปไว้แล้วด้วยคลิปนี้เป็นคลิปนะครับ คลิปข้อมูล การตรวจเช็คนะครับว่า ว่าประกันสังคมที่เราส่งเนี่ยนะครับเราส่ง ครบไหมนะครับแล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับไม่ว่าเงินทดแทนกรณีชราภาพนะครับเงินเกษียณในช่วงบั้นปลายของเราอ่ะห้าห้าหกสิบอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีบอกอยู่ในข้อมูลของเว็บไซต์ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสามารถเข้าไปแล้วก็ ใครไม่มีก็สมัครสมาชิกแล้วก็ เข้าไปดูนะครับข้อมูลของเราได้นะเป็นข้อมูลของเราเองนะครับ ซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยนะครับในหน้านี้มันจะไม่ยังไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ของปีหกห้านะยังไม่ขึ้น ในส่วนของของการนำจ่ายนะครับเงินชดเชยกรณีว่างงานนะครับแต่ ผมมาดูนะ ขึ้นแล้วนี่นะครับ หน้าตา layout จะเปลี่ยนไปนะครับ ที่ไอ ตัวสไลด์เนี้ย เดี๋ยวย้อนไปอีกสไลด์เนี้ยวันรับแจ้งอยู่ข้างหน้าวันจ่ายเงินอยู่ข้างหลังนะครับสไลด์ต่อมาวันจ่ายเงินอยู่ข้างหน้าวันรับแจ้งอยู่ข้างหลังนะครับแต่ข้อมูลเดียวกันนะ ข้อมูลเดียวกัน นะครับจะเห็นว่า มีการชำระเงินนะวันจ่ายเงินวันที่แปดเดือนสี่ สองห้าหกห้านะครับ อนุมัติจ่ายเงิน จำนวน สี่พันห้าสิบ บาทนะครับของว่างงานนะ ผมแจ้งไปเนี่ย วันที่แปด จริงๆแจ้งไปก่อนเนี่ยนะแต่ ระบบมันคงส่งไปเนี่ยที่เขารับเรื่องอ่ะวันที่แปดนะครับผมมองงั้นเพราะนั้นอาจจะดีเลย์หรือล่าช้าแต่โดยประมาณถ้าเกิดเขารับเรื่องวันวันที่แปดเดือนสามเนี่ย นะครับโดยประมาณก็ ครบรอบคือสามสิบวันนะครับสามสิบวัน นะสามสิบวัน ลองดูนะครับ ลองดูนะลองดู ประมาณนี้ประมาณสามสิบวันนะครับอาจคุณอาจจะได้รับเงินนะครับ ได้รับเงินเห็นไหม เพราะว่าในคลิปวิดีโอ นั้นเนี่ยนะเดี๋ยวให้ดู นี่ คลิปวิดีโอที่ผมกำ ที่ผม แจ้งไปเนี่ย ผมแจ้งไปเนี่ย วันที่สามเดือนสาม สองห้าหกห้าเห็นไหมครับ แล้วก็มารายงานมารายงานตัววันวันเดียวกันนะครับรายงานตัวสำเร็จนะครับ แล้วก็ เขาจะเขียนว่าอยู่ในระหว่าง การพิจารณานะครับโดยประกันสังคมนะ เห็นไหมว่าผมแจ้งวันที่สามเดือนสามนะครับหกห้า อ่าแต่ เขาขึ้นวันรับแจ้งวันที่แปดเดือนสาม สองห้าหกห้าก็ วันที่เขาคลิกเข้ามาตรวจเช็คเราเนี่ยมันอาจจะเลยมาสักห้าวันโดยประมาณนะครับ เพราะว่าข้อมูลมันมีหลายคนเนาะบางทีถ้าใช้ คนในการตรวจเช็คเนี่ย มันก็ต้องเข้ามาเปิดดูเปิดอนุมัติเปิดอ่านนะครับแม้สถานะ ดูสถานะ สถานะ การจ่ายเงินอยู่ในระหว่างการพิจารณาแต่ก็ได้เงินนะครับแสดงว่าไอสถานะเนี้ยไม่ต้องกังวล เข้ามาดูแล้วหุ้ย อันนี้ เข้ามาดูแล้ว บางคนอาจจะเฮ้ยสถานะทำไมเป็นอย่างนี้นะไม่ต้องกังวลใดๆสิ้นนะครับ สถานะในหน้า ระบบขึ้นทะเบียนและรายงานตัวผู้ประกันตนว่ากรณีว่างงานเนี่ยมันขึ้นแบบเนี้ย ไม่เป็นไร นะครับเข้าไปรายงานตัวเป็นประจำก็พอ นะครับและอย่าลืมแนบ ตัวเอกสารสำเนานะครับ สำเนาในส่วนของ ในส่วนของ สำเนา บัญชีนะครับอันนี้สำคัญเลยไม่งั้นเขาโอนเงินมาไม่ได้เนาะ นะสรุปสุดท้ายเนี่ยผมก็ได้รับเงินแล้วนะ มาตอบคำถามท่านทุกคนเลยว่าได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ นะใครยังไม่รับเงินรอรอหน่อยนะบางที คนเยอะ นะครับบางทีคนเยอะ การอนุมัติอะไร ประมาณเนี้ยผมว่าประมาณนี้สามสิบวันนะครับสามสิบวัน นะหลังจากที่เขารับแจ้งนะ คือมันยังไม่ขึ้นสถานะนี้ให้ดูหรอกว่าจ่ายเมื่อไหร่จนกว่า จะอนุมัติจ่ายแล้วก็จ่ายโอนเงินมา พอเงินเข้าบัญชีปุ๊บอุ๊คุณจะรู้ทันที นะครับ โดยประมาณนะครับประมาณประมาณนี้นะอ่านี่ได้ละ มาตอบคำถามทุกทุกท่านนะที่ถามมาเพราะบางบางท่าน งงบางท่านงงได้รับเมื่อไหร่ดี นะครับก็ตอบคำถามให้แล้วว่าได้รับ ประมาณสามสิบวันนะครับได้รับแล้วนั่นเองนะครับ ใครยังไม่รับก็อดทนรอหน่อยผมเข้าใจว่าทุกคนเนี่ย คนตกงานอ่ะมันไม่มีรายได้คืออยู่อยู่ในช่วงที่ระหว่างเปลี่ยนงานก็ดีนะครับหรือหางานอย่างอื่นก็ดีตกงานจากโควิดก็ดีมันไม่มีรายได้ในช่วงนี้ไอ้รายได้เงินชดเชยจากประกันสังคมนะครับกรณีว่างงานมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะหล่อเลี้ยงดูแลชีวิตของเรานะครับก็ ทนหน่อยนะทุกๆคนนะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวประกันสังคมเกี่ยวกับอะไรนั้นก็อย่าลืมมาติดตามรับชมกันด้วยนะครับ